สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินของเราอีกหนึ่งพิกัดนะคะ ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ซอยสุวินทวงศ์นะคะ เก้าสิบหก นะคะ ตรงนี้นะคะ หลุดจองมานะคะ หลุดจองมาทั้งหมดเรามี สามสิบสี่ แปลงนะคะ ตอนนี้เราขายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ แปลงนี้หลุดจองมานะคะ ติดอยู่ใกล้กับอะไรมั่งคะนู่นท่านเห็นไหมคะหลังคาสีแดงๆนะคะโรงเรียนบดินทร์เดชานะคะโรงเรียนบดินทร์เดชาห่างจากที่ดินของเราแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงของเขาก็จะมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ แล้วก็ทาเกตทาวน์ค่ะ ทาเกตทาวน์คือแหล่งท่องเที่ยวแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่จะอยู่ใกล้แถวนี้นะใกล้ใกล้ที่ดินของเรานะคะ หรือพรีเมียมเอาท์เลทลาดกระบังนะคะ แล้วก็สำนักงานขนส่งพื้นที่เขตสี่นะคะ จะอยู่ใกล้บริเวณแถวนี้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าที่ดินของเรานะคะ ที่ดินตรงนี้ ห้าร้อยสามสิบสาม ตารางวาหลุดจองมานะคะ ท่านก็จะได้ท่านก็จะได้กำไรนะคะ เพราะว่ามีดินถมบางส่วนแล้วค่ะ ลูกค้าเก่าถมที่ดินไว้ให้ท่านบางส่วนแล้วนะคะ ตรงนี้ ห้าร้อยสามสิบสาม ตารางวานะคะ แล้วก็เหมาะทำอะไรสร้างบ้านพักก็ได้ค่ะ หรือท่านจะมาทำธุรกิจก็ได้ค่ะ ร้านกาแฟทำโกดังก็ได้ค่ะ เหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยตรงแปลงที่สิบนะคะ ด้านนู้นนะคะกำลังจะทำจะกำลังจะสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะคะ ท่านสามารถที่จะเตรียมแผนมาสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยพร้อมทำธุรกิจได้เลยนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์ค่ะ เพราะตรงนี้สามารถที่จะเข้าออกได้หลายทางนะคะ เพราะว่าการเดินทางการคมนาคมก็สะดวกสบายมากเลยนะคะสำหรับแปลงนี้หลุดจองมานะคะ แปลงที่ห้าค่ะ แปลงที่ห้า ห้าร้อยสามสิบสาม ตารางวานะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนาคนันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ รบกวนกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ